ถ้าไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะคะ ก็เข้าช่องนี้เลยค่ะเช็คอินนะคะ ส่วนถ้าเกิดเช็คอินออนไลน์มาแล้วเนี่ย แล้วก็ไปที่ป้ายช่อง Bag Drop ค่ะ ก็คือโหลดกระเป๋าใต้ท้องเครื่องของ EVA ให้ 23 กิโลนะคะ นี่เราเองนะคะ ไปกับสายการบิน EVA ค่ะ บนเครื่องนะคะก็จะเจอแอร์สาวสวยค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศบนเครื่องบินนะคะ ส่วนซองสี่เหลี่ยมที่ใส่ในถุงพลาสติกนี้ก็คือผ้าห่มค่ะ ต่อมาค่ะใน seat pocket มีอะไรบ้าง ก็มีหูฟังนะคะที่เขาใส่ไว้ให้ แล้วก็มีกระดาษ3แผ่นนะคะ แผ่นแรกจะเป็น safety pamphlet นะคะ ก็คือวิธีบอกต้องทำยังไงบ้างในกรณีฉุกเฉิน แล้วก็บอกแบบที่นั่งของเครื่องบินแล้วด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็น Boeing 787 นะคะ ถุงสีฟ้าๆที่เห็นนี้ก็คือถุงอาเจียนนั่นเองค่ะ หรือถุงอ้วก แผ่นต่อมาค่ะก็เป็นแผ่นแบบ duty free shopping อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราเองนั่งริมหน้าต่างนะคะ หรือเรียกว่า window seat นั่นเองค่ะ ผ้าห่มของที่นี่ก็คือเป็นผ้าห่มค่อนข้างอบอุ่นนะคะ เป็นผ้าห่มฟีด วิธีเปิดโต๊ะหน้าที่นั่งค่ะ คือยกตรงสี่เหลี่ยมขึ้นมาค่ะ แล้วก็กางออกมานะคะ วงกลมที่เห็นก็คือใช้วางแก้ว ต่อมาค่ะ หาที่เสียบหูฟังไม่เจอนี่เลยค่ะ 2 จุดนี้เป็นที่เสียบหูฟัง ส่วนที่ชาร์จ USB จะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็นะคะ อาหารก็คือเสิร์ฟ1มื้อค่ะ มีครบตามรูปเลย ต่อมาค่ะ เครื่องบินกำลังลดระดับเข้าพื้นนะคะ ประมาณ 30 นาทีเราเรียกว่า descending ค่ะ ส่วนเครื่องบินแตะพื้นแล้วนะคะกำลังเคลื่อนที่ไปยังหลุมจอดเนี่ยเรียกว่า Taxi วันนี้เราไปกันด้วยเที่ยวบิน BR 206 Bangkok Taipei ค่ะ ออกจากกรุงเทพตี 2:15 ถึงไทเป 6:50 ตอนเช้าค่ะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการนั่งสายการบิน EVA ยังไง มาแชร์กันได้นะ ขอบคุณค่ะ